เอาละครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกันเข้าสู่ช่อง Jona Channel กันด้วยนะครับกลับมากันอีกแล้วฮะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะฮะช่วงนี้และช่วงนี้เห็นว่า map ไร่ 80,000 เข้ามาครับกะว่าจะลองมาเล่นดูนะฮะว่าไอ้เจ้า map ไร่ 80,000 เนี่ยผลประกอบการจะดีหรือเปล่านะครับจะเป็นยังไงนั้นจะสนุกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ Richman Shop No1เรื่องเติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดราคาใหม่ถูกลงกว่าเดิมเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการแล้วไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้นลิงก์ใต้คลิปนะครับโอเคครับผมก็ใครที่แวะเข้ามาดูนะครับก็ฝากกดไลค์กระทืบไลค์ให้ผมหน่อยละกันนะครับช่วงนี้เนี่ยยอดคนดูตกมากๆเลยครับเนื่องจากไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะอาจจะประมาณ 2-3 อาทิตย์เลยค่อยลงคลิป1คลิปนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะฮะช่วงนี้งานเยอะมากๆเลยครับไม่รู้จะทำอะไรก่อนเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับช่องเล็กๆเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับทุกคน และดูเหมือนว่าข้างบนโมเทลจะมีตัวนะครับทุกคน โอ้โหแล้วโคตรเจ็บเลยครับทุกคนเกือบร่วงฮะช็อตนี้ และเรียบร้อยครับเพื่อนผมโดนหนูฆ่าไปกินเป็นที่เรียบร้อย เรียบร้อยครับทุกคน ดูเหมือนว่าจะมีตัวข้างนอกหนึ่งตัวนะครับจังหวะนี้ แล้วก็ตามนั้นเลยครับไฟบ้านผมดับครับ Wi-Fi ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยไม่มีเน็ตใช้ครับตอนนี้ และกลับเข้ามาอีกทีเนี่ยก็หิวน้ำเกือบตายเลยแหละครับแล้วไฟเนี่ยก็ดับไปตั้งหลายนาทีเลยแหละครับไม่รู้เป็นอะไรดับบ่อยสุดๆเลยแหละครับบ้านผมเนี่ยและหลังจากนี้นะครับผมก็ทำการเคลียร์ของครับทุกคนพร้อมที่จะถอนกำลัง สำหรับของที่ได้มาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับเกมนี้หลังจากที่เคลียร์ของเสร็จนะครับก็เดี๋ยวเราไปถอนกำลังกันเลยครับทุกคนมาดูกันซิว่าผมจะออกเท่าไหร่ครับเกมนี้ และผลประกอบการเกมนี้นะครับยิงไปทั้งหมด2ตัว มูลค่าการออกนะครับอยู่ที่ 350,000 ครับก็ถือว่าพอได้ค่ากระสุนบ้างครับนิดหน่อย และในตู้เซฟเนี่ยไม่มีอะไรดีเลยล่ะครับทุกคนหาในเซฟเนี่ยคงจะไม่รุ่งครับเดี๋ยวเราไปหาไล่ยิงคนกันดีกว่าครับทุกคนเผื่อได้อะไรดีๆติดไม้ติดมือกลับไปด้วย และข้างในมีเสียงครับทุกคนไม่รู้ว่าเป็นคนหรือบอทกันแน่นะครับ แล้วเสียงเดินยังกระบอทเลยครับทุกคนและผมก็ไม่กล้าเข้าซะด้วยสิและคนในทีมยิ่งบอกว่ามีตี้ thermal ผมเนี่ยแทบจะไม่กล้าวิ่งเลยเลยครับกลัวไปเจอตี้ใหญ่เข้าให้ และเสียงข้างหน้าน่าจะเป็นตี้คนครับทุกคนไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่านะเสียงเท้าเดินอย่างเยอะเลยครับข้างหน้า และยิงกระบอดแบบนี้ชัวร์แล้วครับว่าเป็นคนข้างหน้าผม และห้องกุญแจ800,000เนี่ยก็โดนเปิดเป็นที่เรียบร้อยครับยืนยันได้เลยครับว่าข้างหน้าผมเนี่ยคนแน่นอนครับ มีเสียงเช็คแม็กครับทุกคนต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ วิและใส่ thermal ที่ใหญ่ซะด้วยหวานเจี๊ยบเลยครับทุกคนแบบนี้ต้องเก็บใส่เซฟให้ไวเลยครับ
Requesting support! Cover me!
แย่แล้วครับทุกคนติดกล่องว่ะแบบนี้ต้องรีบเก็บของถอยให้ไวเลยนะครับทุกคนไม่ไหวละรีบเก็บของกันเลยดีกว่า เฮ้ยแล้วกระสุนหมด เออดีนะที่ยังเป็นบอทถ้าไม่ใช่บอทเนี่ยผมคงจะร่วงไปแล้วครับเมื่อกี้ จังหวะนี้ต้องรีบเก็บของเลยครับรีบถอนกำลังกันเลยดีกว่าครับทุกคน ไม่รู้ว่าตี้เขาเนี่ยใส่ thermal กันกี่ตัวมากี่ตัวก็ไม่รู้ครับ แล้วผมล่อเกาะเขาพังด้วยไงประเด็นอะเกาะ610อะเหลือ19เลยครับทุกคน โอ้โหและกระสุนยังเยอะเลยครับทุกคนเขาน่าจะได้ของแดงนะจัดใส่เซฟ แล้วก็เอากระสุนออกมาไว้ข้างนอกแบบเนี้ย เฮ้ยแล้วไหนคนไทยด้วยทุกคนคือจ่าแดงซะด้วยใครนอขออนุญาตเอาไปเก็บไว้ในคลังผมเลยแล้วกันนะครับสำหรับไนท์หัวนี้ และของอย่างเยอะเลยเซ็ตเขายังไม่ได้ใช้เลยครับทุกคนผมล่อเขาละ โอ้และอีกตัวใช้เป็นแม็ก10ครับทุกคนถ้าใช้ไนท์เหมือนกันเนี่ยคงจะดีครับบอกเลยว่าโคตรอิ่มเลยแหละครับแต่มาตัวเดียวเนี่ยแค่น้ำจิ้มฮะยังไม่อิ่มเลยและดูช่องกระเป๋าผมดิเหลืออีกเยอะเลยแหละครับถึงจะเต็มโอเคครับเดี๋ยวเรารีบไปถอนกำลังกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โหและดูตี้ผมดิอยู่คนละฝั่งกันเลยครับทุกคนไม่รู้ละผมรีบถอนกำลังก่อนเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเพื่อนเขาเนี่ยจะมาตามเอาไนท์คืนนะฮะ นั่นไงมาแล้วครับทุกคนเสียงปืนมาแล้วฮะไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้ไหนหรือเปล่านะถ้าไหนมาอีกเนี่ยผมคงจะไม่รอดนะครับผมเสียเปรียบโคตรๆเลยแหละครับทุกคน มาแล้วครับระเบิดมาก่อนคนซะอีกครับตอนนี้ โอ้โหกี่ตัววะนะ เฮ้ยไม่โดนว่ะทุกคน เรียบร้อยครับรอดฮะเกมนี้ยิงไปได้2ตัวครับมูลค่าการออกอยู่ที่1,500,000นะครับไม่ค่อยอยากจะอิ่มสักเท่าไหร่เลยครับช่องกระเป๋าเนี่ยเหลือเยอะมากๆเลย โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าครับสนุกกันหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยติดปัญหาครับคลิปอาจจะจบสั้นไปหน่อยเนื่องด้วยฟังผมเต็มครับทุกคนไม่รู้จะจัดของยังไงล่ะครับเรียกได้ว่าขายของไม่หวาดไม่ไหวเลยล่ะครับทุกคนขายของไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมรอขายของให้หมดและอัดคลิปเพิ่มเนี่ยก็น่าจะหลายวันครับน่าจะไม่ได้ลงคลิปง่ายครับเอาเป็นว่าคลิปนี้น้ำจิ้มก่อนละกันนะครับทุกคนถือซะว่าพอให้หายคิดถึงกันไปก่อนนะครับโอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับจะขอบคุณมากๆเลยเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ คลิปสั้นไปหน่อยครับ